แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกปีนะทุกท่านไหนจะไม่เหมือนเดิมนะครับผม ไปทางไหนดี ไม่มีใครมาเช้าอยู่ ก็ ธันวามกรานู่นแหละครับผม เขาเปิดหรือยัง กลับออกไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาเจอกันในเช้าอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ โดยฉันจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสวนดอกไม้นะครับเนาะวนดอยม่อนแจ่มนะครับ ผมปีละครั้งนะครับทุกท่านไหนโคราชานก็จะไปทุกปีนะครับเนาะ แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกปีนะทุกท่านไหนจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวปีนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวโคราชานก็ จะ ลองเข้าไปดูนะครับผมว่าเห็นเขาลงในโซเชียลกันมันสวยแล้วนะทุกท่านไหนแต่ละพื้นที่มันก็มีหลายแปลงอยู่นะครับผมหลายเจ้าเนาะแต่ว่าเราก็ วันนี้ก็จะออกเดินทางตอนนี้ก็ตี 5แล้วนะครับผม เดี๋ยวไป เจอกันนู่นเชียงใหม่นะครับผมไปออกเดินทางแล้ว let's go ฝนก็ตกครับทุกท่านเลย ดอยอ่ะโอ้ดอยทุกท่านเลย มียอดครับ อันนี้จะเป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับผม ดูบรรยากาศแล้วก็ มีหมอกข้างๆ ดู ก็ <laughs> ไปทางไหนดี อ๋องงเลย เลี้ยวขวา ไกลอยู่ครับ หลายกิโลอยู่ประมาณ4 กิโลครับ หมู่บ้านนี้นะครับผมแต่นี่บ้านสองชั้นอ่ะทุกท่าน <laughs> ดอย ทางแคบ ฝนก็ตกตลอดทางเลยเนี่ย เจ้าอยู่ เขาสกัดเขาเปิด เอาละครับผมถึงแล้ว ก็ ทำไมใส่ชุดนักเรียน <laughs> โอ้ยหมวกเต็มเลยนะครับ ยังไม่มีใครมาเช้าอยู่ เอาละจ่าย ค่าจอดรถ30 บาทนะครับผม โอ้โหหมอกครับทุกท่าน เต็มหมดเลยร้านค้ายังไม่เปิดเลยครับ เปิดเป็นบางร้านนะครับเนาะ ร้าน บายนี่เปิดแล้ว เขาดูเลยนะครับผม วันหลังมันเริ่มมาเทิมกันนะเพื่อทำสวนแล้วเนาะ วิวนี่ วันนี้จะเข้าวิวนี่นะครับผม แล้วตรงนี้ก็มีสวนดอกไม้เหมือนกันครับผมจะมีคาเฟ่ตรงนี้ ก็ นี่ ใครเคยขี่บ้าง นี่ครับ เราจะเอาขึ้นไปบน ข้างบนลงมานะครับผม อันนี้นี่ ธรรมชาติ จริง ดักกล้อง แต่ก็เอาหมามาด้วยเหรอแต่ก็ เอามา <laughs> เฮ้ย ผู้ช่วยอ่ะ แต่ก็ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นซากุระหรือว่าพญาเสือโคร่งนะครับผมยังไม่มีหรอกช่วงนี้ยังครับ น่าจะมีช่วง ธันวามกรานู่นแหละครับผมตอนนี้ใบไม้ยังไม่ร่วงเลยมันต้องให้ใบมันร่วงหมดก่อน ไปทางนี้นะครับผม ดูหมอกทุกท่านเลย นี่ เดินขึ้นมาประมาณโอ้โหไกลอยู่นะเลย500 กว่าเมตรด้วยแหละ ตรงลานจอดรถขึ้นมานะครับเนาะ ว่าตรงลานจอดรถมัน เขาให้จอดข้างล่างครับเขาไม่ให้รถขึ้นมา สวนดอกไม้ วิวครับผม ไป ซื้อข้าวกันเดี๋ยวเข้าแป้งนี่ถ่ายรูปโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แล้วก็ เข้าเลย นี่มุมเมื่อก่อนเรามาลืมกาแฟตรงนี้จำได้ไหม ร้านนี้ โอ้โหโอ้โห ตรงนี้แหละจะเข้าไปตรงนี้แหละครับผม แล้วก็จะเลื่อนไปตรงนู้น โอ้โหสุดยอดครับทุกท่านไหน เขาเปิดหรือยัง
เปิดแล้วก็เนาะ
อ้าวท่านเนาะจ่ายลูก บาท อันนี้ใส่ชุดนักเรียนอ่ะ 10 บาทครับผมใส่ชุดนักเรียน10
เด็กนะก็ได้ใส่นักเรียนนะ
บาท <laughs> อ้าวอันนี้ไม่คิดเด็กหรอครับ
มันขายนั่นน่ะสวย
เอาไปเลยลูก เอาขึ้นไปถ่ายวนอ่ะ อ้าวขึ้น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  ขึ้นชมวิว โอ้ย <laughs> โอ้ย3-4 คนนี่ลุกขึ้นมานี่ละ
เดี๋ยวเก็บหมดหรอเฮ้ย
โอ้โห มันคืออย่างนี้แหละครับผม
เนี่ยไปกดเก็บโคกเก็บเลี้ยง
เอาเป็นภาระแม่
เนาะ อะไรซื้อน่ะ
นี่แหละครับผมกำไรของชีวิต
ทำไมเหมือนใจกองโซดวะ
ตอนนี้ตรงนี้ดอกไม้ยังไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลื่อนเลาะไปตรงนู้นครับผม ไปตามทางเดินนะครับ
หนึ่งออนตีก็
ไปตรงนู้น
หนึ่ง
ชมวิวไปเรื่อยๆครับผม
เข้ามามันจะสวยขนาดนี้เลย
เดินไปตรงนู้นนะครับผม
เป็นหูฮื้อล่ะ
ชุดมุมหมดเราก็เดินกลับมาตรงนี้
อ๋อเอาไหม
ไปกัน
หนึ่งสอง
ตรงนู้นรีสอร์ทยังมองไม่เห็นเลยครับผมหมอกมันเยอะเกินทุกท่านไหนฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเนาะโอ้โหทุกท่านไหน วิวครับผม เพื่อน อ๋อรีสอร์ทข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับผม ว่าหมอกมันเยอะนะครับเนาะฝนหยุดตก ครับทุกท่านไหนเมื่อกี้ตอนเดินทางขึ้นมานี่ฝนตกนะครับโอ้วันนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมมาวันนี้นะทุกท่านไหน โอ้ใคร อยากมาเที่ยวไม่ได้เดี๋ยวโคชาจะ ปัก นี้ไว้ที่อยู่ไว้ข้างล่างนะครับผมดู ท่าน3-4 คนไปดูวันนี้คนยังไม่มาเช้าอยู่ครับผมใครยังไม่ขึ้นดอยเลยมีแต่โคชาน แม่ค้ายังไม่ตื่นเลยครับผมโคชานมาถึงก่อนเปิ้ล <laughs> โอ้ยมันได้อย่างนี้สิครับผมออกว่านตั้งแต่ตี 5นะครับเนาะ สุดยอดครับผม วันนี้เอาวิวมาฝากเนาะดอกไม้สวยๆครับทุกท่านเลย บรรยากาศแบบนี้แหละคนเรานะครับเนาะให้กำลังใจชีวิตบ้างนะครับเนาะโอ้โห อันนี้ถือว่าคุ้มนะทุกท่านไหน แต่โคชานจะมาทุกปีนะครับเนาะจุดนี้ก็จะมาทุกปีครับผมปีละครั้งนะโคชานเคยมาอยู่ครับผม มันมีหลายแปลงเนาะแปลงข้างบนก็มีครับผม มีหลายแปลงอยู่ ไปเลยโอ้โหหมอกลงมา บรรยากาศ โคชานก็จะ กลับออกไปที่หนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับผมตากล้องว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ สองคนพี่น้องจะไปคนที่จะไปอีกสองที่นะครับผม2-3 ที่นี่แหละ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆเนาะพอดีวันนี้ก็มาทางวันเดี๋ยวก็ลงไปทำธุระ ในเมืองเชียงใหม่แป๊บนึงนะครับผมทำธุระเสร็จก็ เที่ยวต่อนะครับเนาะ มุมนี้ก็สวยครับทุกท่านเลย มาเลยลูก <laughs> นี่ ไม่เห็นอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปแล้วก็ ไปที่ไหนก็ไป ทางออก ตรงนู้นเราเลื่อนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม วันนี้ก็เราก็จะกลับออกไปทางนี้นะครับทุกท่าน ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ทุกท่านไหน ตรงนี้ก็สวยมุมนี้นะ ปีที่แล้วโคตรฉานมาแล้วนะครับผม ปีที่แล้วโคตรฉานเคยมาแล้ว ปีนี้ไม่เข้าครับ เพราะว่าแปลงนี้ปีที่แล้วโคตรฉานไม่ได้เข้าเนาะ ปีนี้ก็เลยเข้ามานะครับผม โคตรฉานก็เลย ปีนี้แปลงนี้ไม่เข้าละแค่ถ่ายมุมถ่ายวิวสวยๆครับผม วันนี้ อันนี้ก็จะออกกลับออกไปแล้วนะครับทุกท่าน ก็งาม โอ้ย อันนี้สวยนะทุกท่านไหน อันนี้ก็สวยอยู่ครับผม ออกมาแล้วทางออกนะครับผม เห็นไหม กลับออกไปแล้วนะครับผม
ฮะ
เนี่ยลมมาเปิดโค้งอย่างนี้เมื่อละ เนี่ยลมมา ฮัลโหล วันนี้โอ้ยไม่รู้ว่า หนักไหนไม่ได้อยู่ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมรอติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับผม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสำหรับวิวสวยๆตรงนี้ปีนี้ประมาณนี้นะครับผม